อากาศดี เดี๋ยวอาจารย์ขอแนะนำท่านปศุสัตว์อำเภอนะครับ ท่านคุณหมอชัยพงษ์ เลิศฤทธิ์ชัยนะครับ พวกเราเอง ขอเสียงปรบมือให้ท่าน ซึ่งท่านมีผลงานในการที่สร้างกลุ่มเกษตรกร เยอะนะครับ 13 โดยเบื้องต้นนะครับ แล้วก็โครงการแปลงใหญ่กิจกรรมในการที่จะนำเครื่องสับทางปาล์มมาใช้สับหญ้าสับทางปาล์มโครงการช่วยน้ำท่วม โครงการ ใช้ถังหมักหญ้า โครงการส่งเสริมเลี้ยงโคเนื้อเลี้ยงแพะแบบบูรณาการเหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ท่านปศุสัตว์อำเภอเนี่ยทำอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นในวันนี้เรามาท่านบอกว่าพอดีเลยที่เห็นน้ำท่วม ซึ่งได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นจริงของเกษตรกรว่าการเลี้ยงโคเนื้อเลี้ยงสัตว์ในภาคใต้เราเนี่ยก็ไม่ได้ง่าย ถึงแม้จะมีความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นดีกว่าเราไปที่ไกลๆที่เป็น modern farm ต่างๆ ซึ่งไม่อยู่บนพื้นฐานของการที่เราจะทำงาน เพราะพวกเราทำงานบนพื้นฐานของการแก้ปัญหาให้เกษตรกร แก้ปัญหาให้ชุมชนชาวบ้าน ดังนั้นการที่พวกเรามาเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เลี้ยงวัวอยู่ฟาร์มไม่ใหญ่แต่ดิ้นรนเนี่ยนี่คือความเป็นจริงที่พวกเราเองจะต้องคิดต่อว่าในองค์ความรู้ที่พวกเราเล่ากันคุยกันมาเนี่ยจะนำมาใช้ในการพัฒนาชุมชนเราได้อย่างไรนะครับ ขอบคุณมากครับท่านปศุสัตว์อำเภอครับ
ครับผมก็สวัสดีอาจารย์อีกสักครั้งนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมชัยพงษ์เลิศวิชัยปศุสัตว์อำเภอสิชลนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับน้อง ทุกคนนะครับผมแล้วก็ พี่เป็นคนกรุงเทพแต่อยู่นี่30 ปีเกือบครึ่งชีวิตเพราะฉะนั้นบางครั้งก็ ทองแดง แลกตายได้ นะครับเพราะ ทุกคนนี่เป็นคนที่ไหนกันนะ คนใต้หมด นะครับผมเดี๋ยวขอโทษนะ ประชุมคนตัวเล่น เดี๋ยวผมส่งไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นเรื่องของช่วงน้ำท่วมนะครับผมเป็นช่วงที่ฝนตกหนักแล้วก็ที่นครเนี่ยค่อนข้างที่จะตกมา 4-5 วันแล้วนะครับผมแต่ว่าพื้นที่ของอำเภอสิชลก็ยัง น้อยกว่าที่ท่าศาลาเมื่อเช้านี้ขับรถมาจากท่าศาลาก็หมายความว่า มีการชำแหละวัวอยู่ริมถนนแล้ว1ตัว นะครับ หลังถนนไปก็หมายถึงว่าเป็นทะเลน้ำนะครับเพราะน้ำเนี่ยเต็มถนนแต่สิชลเนี่ยยังไม่มีอย่างนั้นนะครับผมแต่น้ำก็กำลังมานะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งผมก็ต้องกลับมาจากบ้านท่าศาลาปกติอยู่ที่นี่นะฮะตำแหน่งอยู่ที่นี่แต่บ้านอยู่ห่างจากที่30 กิโล เมื่อคืนนี้ประมาณเกือบทุ่มก็กลับมาดูวัวที่นี่เพราะว่าที่นี่เมื่อวานนี้ ประมาณบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงที่นี่ฝนยังไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ตกโปรยๆอย่างนี้แต่ว่ามีพายุงวงช้าง เข้านะครับประมาณสัก5 นาที 10 นาทีเท่านั้นก็เข้าตรงไหนตรงนั้นก็ นะครับหลังคาเปิดนะครับผมมีเกษตรกรชาวบ้านเสียหายอยู่ประมาณ120หลัง แล้วก็มีต้นไม้ก็คือต้นกระท้อนแล้วมั้งฮะต้นใหญ่นะครับล้มทับแม่วัวท้องตัวหนึ่งนะครับผมก็คงจะหลังหักนะครับผม แล้วก็ ไม่ก็ลำบากก็เชือดนะครับผมก็คือตายด้วย อุบัติเหตุนะครับก็เป็น วาตภัยเพราะฉะนั้นในทางราชการเนี่ยผมก็ต้องเรียนว่าในทางราชการขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่เราช่วยได้ ช่วยกับเกษตรกรได้ตาม หลักเกณฑ์นะครับผมอธิบายนิดนึงว่าตามหลักเกณฑ์เนี่ยถ้าเราเป็นเกษตรกรนะครับ พ่อแม่เราบางคนอาจจะเป็นเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะปลูกพืชหรือว่าจะด้านประมงนะครับหรือด้านสัตว์นะครับผมก็ต้องเรียนว่าเราต้องขึ้นทะเบียนกับทางราชการ การขึ้นทะเบียนกับทางราชการเนี่ยนะครับประโยชน์ที่ได้ก็คือนอกจากเขารวบรวมข้อมูลไป เพื่อทำงานวางแผนทำงานแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือ ทางราชการจะได้ดูแล นะครับคุณจะได้สิทธิ์ในเรื่องของการถ้าประสบภัยพิบัติเนี่ยก็จะมีส่วนในการชดเชยได้ ถ้าเลี้ยงแล้วไม่ขึ้นทะเบียนเขาไม่มีข้อมูลนะครับผมและคุณก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยก็จะขาดข้อมูลไป นะครับผมเพราะฉะนั้น น้องๆที่นี้ ใครเลี้ยงสัตว์บ้างที่บ้านขอยกมือหน่อย มีไหม เรียนแต่ไม่ได้เลี้ยง นะครับผม นะเพราะฉะนั้นลองดูนะเพราะฉะนั้นหนึ่ง เหมือนกับเนี่ยเหตุเฉพาะหน้าตรงเนี้ยต้องเราบอกว่าหนึ่งก็คือถ้าคุณขึ้นทะเบียนคุณได้สิทธิ์ แต่ถ้าขณะที่คุณเกิดภัยแล้วคุณยังไม่ขึ้นทะเบียน ถ้าเกิดภัยและคุณยังไม่ขึ้นทะเบียน แล้วเขาประกาศพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ยคุณก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับผมช่วยเฉพาะหน้าได้แต่ว่าการชดเชยต่างๆคุณจะไม่ได้สิทธิ์ เพราะการได้สิทธิ์ หนึ่งต้องลงทะเบียนขึ้นทะเบียนก่อนเกิดภัยพิบัติ1 วัน นะครับผมอย่างสำนักงานผมเนี่ยผมเปิดให้ตลอดนะฮะไม่ปิดแต่บางพื้นที่เนี่ยคนน้อยนะครับผมเรามีคนน้อยบางทีเขาก็เปิดอยู่แค่ เป็นช่วง นะ3 เดือนไหนเอาขึ้นนะหลังจากนั้นเขาจะได้ไปทำงานอื่นนะครับไม่งั้นต้องนั่งเฝ้าคอมอยู่อย่างนี้นะครับผมเพราะว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันเป็นการออนไลน์ การขึ้นทะเบียนเป็นการออนไลน์เพราะถ้าออนไลน์แล้วมันลงวันที่ให้ด้วยว่าคุณขึ้นทะเบียนเมื่อไหร่มันก็จะเป็นหลักฐาน นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับผมแล้วก็วันนี้น้องมาเนี่ยนะครับผมในพื้นที่ขณะนี้ก็เหมือนกับกำลังยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นะครับยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะฮะเพราะว่าต้องส่วนใหญ่แล้วก็คงจะต้องไปดูในสภาพพื้นที่นะครับบางคนก็อาจจะต้อง อยู่เป็นหลักแหล่ง คือเป็นข้าราชการตอนนี้อยู่ในพื้นที่เนี่ยภาวะตอนนี้ต้องอยู่กับที่ นะครับต้องเฝ้าพื้นที่ คนที่อยู่บ้านข้างนอกคุณก็ต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้ นะฮะกลางค่ำกลางคืนก็ยังถึงเวลาต้องพิจารณาว่าเราต้องอยู่ให้ได้เพราะว่าหนึ่งก็คือเพื่อที่จะช่วย ชาวบ้าน นะครับเพื่อที่จะช่วยชาวบ้าน นะครับผมก็เรียนตามนี้อันนั้นเป็นเรื่องของทาง ราชการทีนี้น้องมาเนี่ยส่วนใหญ่น้องก็เรียนทางด้านสัตว์ นะฮะด้านสัตว์เป็นหลักนะครับผม อดีตผมก็ เรียนจบ จากโรงเรียนสัตวแพทย์ของกรมปศุสัตว์ซึ่งขณะนี้ยุบไปแล้ว นะครับแล้วก็มาเรียนต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์ปริญญาตรีที่ราชมงคล สายใหญ่ นะครับผมแล้วกับ อาจารย์ก็ ประสานงานกันนะครับในเรื่องของการทำงานด้านปศุสัตว์ นะครับผมโคเนื้อศรีวิชัยน้องคงได้ยินอยู่แล้วนะครับอยู่กับ อาจารย์นะครับผมก็พยายามประสานตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของผมเนี่ยผมอยู่ในพื้นที่นะครับงานหลักๆที่จริงไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราทำงานในตรงนี้เนี่ย ผมคิดถึงประโยชน์ของเกษตรกรเป็นหลักสำคัญก่อน เพราะบางครั้งเนี่ย งานหลากหลายแต่บางครั้งเนี่ยเราทำไม่ทัน นะครับผมบางครั้งผมอาจจะต้อง วางงานบางงานและก็หยิบงานบางงานแต่งานที่ไม่ค่อยปล่อยไม่อยากปล่อยก็คืองานที่เกษตรกรเขาได้ประโยชน์ นะครับผมเขาได้ประโยชน์เนี่ยก็คือเขาได้แน่ๆนะครับผมแต่ว่าบางครั้งเนี่ยบางอย่างที่เราบางทีเราไม่ค่อยได้จับเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องใช้คนโดยเฉพาะเรื่องข้อมูลอะไรต่างๆนะครับผมแต่การทำงานส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าข้อมูลเป็นตัวสำคัญนะครับต้องมีข้อมูลนะครับ ข้อมูลต้องเป็นข้อมูลพื้นฐาน นะครับ แต่ในทางปฏิบัติผมเนี่ยถ้าผมมัวแต่เก็บข้อมูลเนี่ย ผมเก็บได้สักคนหนึ่งนะครับผม แต่คนอื่นเขาจะเสียโอกาส เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือในลักษณะที่ผมทำงานที่นี่นะครับผมเล่าว่า ลักษณะของการทำงานที่นี่เนี่ย เราหนึ่งก็คือพัฒนาจากเกษตรกรรายเดี่ยวๆนะครับพัฒนาจากเกษตรกรรายเดี่ยวๆนะครับผม ถ้าเขามีอะไรเนี่ยเขาสามารถปรึกษาเราได้ น้องมีอะไรปรึกษาพี่ได้แต่พี่จะทำอะไรกับน้องได้เนี่ยมากน้อยขนาดไหนเนี่ยหนึ่งก็คือทำอย่างไรให้เกษตรกรเนี่ยที่เขามีอาชีพเดียวกันชนิดสัตว์เดียวกันเขาเกาะกลุ่มรวมกลุ่มกันให้ได้ นะครับถ้าเขารวมกลุ่มกันได้แล้วนะครับผมเราก็จะได้พัฒนาต่อไปได้ นะครับผม แล้วที่นี่ไปถึงขั้นที่เรียกว่าจากเกษตรกรรายเดี่ยวไปลักษณะของเกษตรกรกลุ่มแล้วจากกลุ่มเป็นเครือข่าย นะครับจากกลุ่มเป็นเครือข่ายเพราะฉะนั้นสัตว์ในพื้นที่ที่นี่เนี่ยนะครับผม จากเดิมๆเนี่ยปกติแล้วพื้นที่ที่นี่น้องจะเห็นว่ามัน ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเทือกเขา นะฝั่งตะวันออกฝั่งนี้ก็คือจะเป็นทะเลเพราะฉะนั้นธรรมชาตินะครับผม ย่อมจากที่สูงลงที่ต่ำ นะครับผมเพราะฉะนั้นทางที่ตะวันตกเนี่ยนะครับจะเป็นภูเขาเชิงเขาแล้วก็ลงที่ต่ำก็คือทางชายทะเลทางฝั่งตะวันตกนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งหมดเพราะฉะนั้น อาชีพของเกษตรกรที่นี่ของคนที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือพื้นที่สีเขียวก็คือเรื่องด้านพืชเป็นหลัก และพืชที่นี่มันก็คือยางพารากับปาล์มน้ำมันนะครับเมื่อก่อนอาจจะมีพื้นที่ราบบางส่วนที่เป็นที่นาปัจจุบันเนี่ยนาข้าวค่อนข้างที่จะน้อยมาก นะนาข้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมาก นะครับผม เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่เราเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวก็คือพื้นที่ของสวนปาล์มน้ำมันกับยางพาราแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจของปัจจุบันนี้มันทำให้ นะครับต้องปรับเปลี่ยน เพราะว่า เมื่อก่อนก็คือยางนะครับโดยเฉพาะช่วงยางที่ราคา100 กว่า200เนี่ยนะครับผม นาข้าว พื้นที่ลุ่มต่ำนาข้าว นะครับก็ปรับเปลี่ยนมาทำอย่างอื่น ก็คือมาปลูกยางนะครับ เพราะนาข้าวปัจจุบันก็ยังราคาก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับผมชาวนาเขาบอกชาวนาประเทศไทยนี่ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับอยู่ไม่รอดนะครับผม แต่ถ้า ปัจจุบันนี้เขาบอกว่า 4.0 นั่นนะครับผมเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยทำนาข้าวมันแปลงเล็กต้องใช้แรงคนแรงอะไรต่างๆแต่ปัจจุบันเขาบอกว่าถ้าใช้เทคโนโลยีเข้าไปและลงคันนาให้มันแปลงใหญ่ๆแล้วก็เอาเครื่องมือเข้าไปนะครับมันก็เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งมันก็อาจจะโอเคได้สำหรับรายที่เป็นนายทุน นะครับผมแต่ราคาข้าวเป็นตัวหลักมากกว่าที่จะมานั่นนะครับผม เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ปลูกยางพาราเอายางพาราไปปลูกในนาซึ่งมันก็เป็นปัญหา ก็เพราะว่าหนึ่งก็คือยางพารามันไม่ค่อยให้ผลผลิตแล้วจังหวะมาเจอตอนนี้เข้าไปราคายางแค่สัก40 บาทไม่เกินอยู่ประมาณนี้นะครับผมยิ่งแย่ใหญ่ปาล์มน้ำมันตอนนี้ก็3 บาท นะครับแต่ปาล์มน้ำมันก็กินทั้งปุ๋ยกินทั้งน้ำ นะครับผมราคาตกอีกนะครับผมอยู่นะเพราะฉะนั้นเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะครับนโยบายรัฐบาลก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนยางปรับเปลี่ยนปาล์มน้ำมันก็ตามแต่หรือว่าให้มีอาชีพเสริมต่างๆก็ตามแต่ในพื้นที่ของสิชลเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ที่เพิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อนมันเป็นรายได้แค่รายได้เสริม นะครับเลี้ยงวัวเป็นรายได้เสริมเลี้ยงแพะเป็นรายได้เสริมแต่ปัจจุบันเนี่ยทั้งวัวและแพะมีเกษตรกรบางคนเป็นรายได้ ขยับเป็นรายได้หลัก แทนพืชที่เขามีอยู่ นะครับผมแล้วก็ทั้งวัวและแพะเนี่ยเป็นสัตว์สี่กระเพาะซึ่งกินสีเขียวกินพืชอยู่แล้วซึ่งก็มีหลากหลายในพื้นที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีหลากหลายในพื้นที่มันคือสิ่งที่เหลือใช้ เศษสิ่งเหลือใช้และทิ้งด้วย นะครับปลูกปาล์มมากปาล์มก็ตัดใบก็ตัดทิ้ง นะครับผม เมื่อก่อนนี้คนก็อาจจะบอกว่าปาล์มเอามาเลี้ยงวัวไม่ได้หรือว่าไม่เคยเลี้ยงนะครับกินแต่หญ้า นะครับผมแต่ว่าปัจจุบันในพื้นที่ของที่นี่ต้องบอกว่า จากการที่ใช้ใบปาล์มนะครับผมเอามาเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเขาก็สามารถใช้ได้และบางรายก็อาจจะใช้เป็นหลักด้วยซ้ำไป แต่ด้วยผลวิจัยนะฮะผลวิจัยอาจารย์ก็ทำผลวิจัยในเรื่องของทางปาล์มอยู่แล้วนะครับผมก็ค้นสืบค้นจาก Google ผมไม่รู้อะไรผมถาม Google เป็นหลัก ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับผม ง่ายที่สุดนะฮะถาม Google เป็นหลัก นะฮะ ถามอาจารย์อาจารย์บางทีอาจารย์ยังติดภาระ ตอบไม่ได้นะครับผมแต่อาจารย์ก็ยังอยู่ใน Google นะฮะก็สืบค้นในผลการทดลองได้อะไรได้นะครับในการวิจัยได้นะครับเดี๋ยวเรื่องทางปาล์มเนี่ยผมก็ดูใน Google นะครับเป็นผลงานของอาจารย์ นะครับผมแล้วก็เอาผลงานวิจัยอะไรต่างๆพวกนี้เอามาปรับใช้กับเกษตรกรในพื้นที่ นะครับผม อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้น ในการทำงานเนี่ยผมยึดหลักในเรื่องของ การพัฒนากลุ่มเกษตรกรเป็นหลัก เป็นสำคัญ นะครับเป็นสำคัญเพราะฉะนั้น ถ้าน้องมาดูเรื่องวัวนะครับวัวที่นี่มันก็จะเป็นวัว ลูกผสมเสียส่วนใหญ่ 80-90% พื้นที่ของอำเภอสิชลนะครับผมบางพื้นที่ก็อาจจะมี วัวพื้นเมืองแต่ที่นี่วัวพื้นเมืองจะอยู่แถบห่างๆชายเขา ไกลจากหน่วยผสมเทียมที่นี่มันจะมีหน่วยผสมเทียม นะฮะ2หน่วย นะครับกับคนที่ ไม่ค่อยชอบ รับบริการนะครับหรือว่าชอบที่จะเลี้ยง วัวพื้นเมืองวัวชน นะฮะการเลี้ยงวัวพื้นเมืองเนี่ยก็หนึ่งอาจจะชอบคนใต้เนี่ยอาจจะชอบเรื่องวัวชน กับสอง เรื่องของความแข็งแรงไม่เรื่องมาก การเลี้ยงสัตว์พื้นเมืองเนี่ยก็คือความไม่เรื่องมาก ความไม่เรื่องมากก็คือคนที่ไม่ค่อยเอาใจใส่ นั่นคือลักษณะนะผมมีอยู่2ประเด็นนะก็คือถ้าเขาอยู่ห่างไกลเราเนี่ยเขาเลี้ยงเยอะเขาก็จะไปอยู่ห่างๆไกลหน่วยบริการก็อาจจะใช้หน่วยบริการไม่ได้แล้วก็เลี้ยงสัตว์จำนวนมากนะครับผมก็เลี้ยงแบบปล่อย อันนั้นธรรมชาติช่วยเลี้ยงกับ2คนที่เลี้ยงไม่มาก อยู่ใกล้เรา นะครับแต่ไม่ค่อยดูแล เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงสัตว์ประเภทที่ค่อนข้างแข็งแรง หากินเองเอาตัวรอดได้ แต่ว่าถ้าใช้สัตว์ที่มีพันธุกรรมนะครับเป็นสัตว์ลูกผสม ที่มีสายเลือดต่างประเทศอะไรเงี้ยอันนี้พวกนี้ ต้องใช้ความพยายามความสามารถความเอาใจใส่ ที่จะดูแลเขา นะครับอันนั้นส่วนหนึ่งนะพื้นที่อำเภอสิชลไม่มีสนามชนวัว นะฮะแล้วก็คนที่ชอบวัวชน หาได้น้อย นะ คนพอได้ก็เลี้ยงวัวลูกผสมไม่ได้เลี้ยงวัวชน คนเลี้ยงวัวชนคนพอได้คนใหญ่ๆโตๆพวกนั้นส่วนใหญ่อาจจะเลี้ยงสังคมบารมีหรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วไป ที่นี่ไม่มีวัวชนนะครับผมเพราะฉะนั้น ที่นี่เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าเข้าลงในพื้นที่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเห็นในเรื่องของวัวเนี่ย ก็จะเป็นวัวลูกผสมเสียส่วนใหญ่ นะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเรื่องของตลาดก็เป็นตัวสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องวัวชนเรื่องวัวเนี่ยนะครับในพื้นที่ขนาดนี้ เนื้อวัวเนี่ย วัวเป็นๆเนี่ยชั่งกิโลน่าจะอยู่ที่ ราคาดีสุดแล้วก็ประมาณ90นะครับเดือนที่แล้วขายได้ก็ประมาณ92-94 บาท ขายได้แต่พื้นที่อื่นส่วนใหญ่แล้วต่ำกว่า90ทั้งนั้นนะครับอันนี้จะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำงานที่มันมีเครือข่ายและก็มีผู้ค้าพอดี นะครับผมให้ภาพกว้างๆไปก่อนว่าเป็นอย่างไร นะครับผม แล้วก็อันนั้นก็คือความ ต้องใช้ตลาดเป็นตัวนำด้วยนะครับอันนี้คือส่วนสำคัญ นะฮะ แล้วก็ ของน้องๆคงจะเลี้ยงอาจจะเรียนเรื่องวัวนมมาด้วยผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมสักอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะเราอยู่ตรงจุดไหนก็ตามแต่ทุกจังหวัดเนี่ยมันมีการบริโภคเรื่องนมเนี่ยค่อนข้างที่จะมาก แต่ว่าคนเลี้ยงวัวนมเนี่ย หาแทบจะไม่มี น้อยมาก ภาคใต้มันมีมากก็คือที่พัทลุงเท่านั้น สุราษฎร์ไม่รู้ว่าจะมีสักกี่จุด ไม่มีเลยใช่ไหม นครเนี่ย มีบริษัทนมอยู่2บริษัทเพราะนโยบายรัฐบาลเนี่ยมันทำเรื่องนมโรงเรียนอยู่แล้ว นะครับ ก็จะต้องเอานมจากที่อื่นเข้ามานะครับแล้วก็มีการผสมหัวนมผงด้วยอะไรด้วยนะครับผม อันนี้คือกำลังบอกว่านี่คือตลาดตัวที่สำคัญแต่การเลี้ยงวัวนมเนี่ยค่อนข้างที่จะต้อง สุดยอดมากกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าของกรมปศุสัตว์เนี่ยจะมีนโยบายนะครับผมในเรื่องของการสนับสนุนให้เกษตรกรที่จะ คิดที่จะเลี้ยงวัวนม